ครับวันนี้ยามเช้า
เก็บบี้กันครับ
เยอะไหมครับเอาดูให้ส่งฐานมุ้งก่อนโอ้ออกเยอะเลยวันนี้ทุกท่านน่าจะได้100 แผ่นเนาะ นะครับผม ดูสิครับทุกท่านดูผลงานหูคำไม่มีเอากองไว้ด้านเทิงก็ได้ เป็นไข่เดี๋ยวเก็บบี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะฮือเอาไข่เอามาจุ่มไว้ทั้งเทิงเบิด ทุกท่านแม่บี้ออกยามเช้าเด้อทุกท่าน เดี๋ยวพอเราเก็บบี้เสร็จแล้วก็รังไหมไปตากแดดใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
เอาไว้ไปให้พี่ที่สนใจหลักหลอกดีบเนาะอันที่เป็นคราบนี้ไม่ได้ยากทุกท่านถ้าเราไปทำเนื้อสบู่หรือแชมพูหรือโลชั่นก็เอาไปล้างผ่านน้ำทำความสะอาดมันก็ออกเหลืองสวยเหมือนเดิมนะครับผม น้ำโลกอยากได้กระพวนทองคำบอมันบ่มีอันใหญ่ ดูหมาลูกเรา อีดำเรา น่ารักน่ารักเลยนี่ <laughs> ตูดเข้ามาแล้วตูดเข้ามาแล้ว ตูดเข้ามาแล้ว เห็นน้องอยากได้กระพวนทองคำมันก็อยากได้ด้วย กระพวนทองคำ5 บาท ถ้าบอกเลขรางวัลที่1ให้ถือ60 ล้านนี่จะให้กระพวนทองคำคนละ10 บาท แขนให้เลยเหี่ยก็ช่างหัวมันนะ <laughs> มันรักเราทุกท่านหมาค่ะไดฮะ อย่าขึ้นมานำเห็นมานำก็
โอ้ลูกเขยทะเล่นใจ ปล่อยญาติ
น้องตีละอ้วนน้องบอกเดี๋ยวนั่นนี่ที่ให้เขากอดนะ
ว่า โอ้ยขนาดคนเก็บดอกไม่ยืดตาแก้วแก้ว
เรากอด
แบบแตกไป
ครับผมกำลังช่วยกันเก็บเด้อทุกท่านเด้อ